ไปแตกไป โอเคฝั่งตรงข้ามได้ โอเคผมถอยก่อน มา โหจังหวะมันได้ขนาดนี้
Any luck, I believe I'm self-made, yeah.
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นในตัวของ Kha'Zix Jungle ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็ Kha'Zix ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะก็จะเป็น Kha'Zix Build TF นะครับผมหรือ Triforce นะครับผม ก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น build นี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูกันนะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัว main ตัวเองเท่าไหร่เลยนะก็เลยแบบว่ามาเล่น Kha'Zix ซะหน่อยละกัน เดี๋ยวคนจะลืมไปว่าเราเนี่ยเป็น main Kha'Zix จริงๆอยากทำคอนเทนต์ Kha'Zix mid lane อยู่นะแต่ว่าผมได้แต่ป่าตลอดเลยก็เลยแบบ Kha'Zix ป่าก็ได้วะ โอ้โหแล้วดาเวนได้ kill ต้นเกมแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหยาบโพด อ้าวเราโดนกันทุกเลนเลย มันยังไงกันครับเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ย โหลหัวไหล่ไป โอ้โหเดี๋ยวไม่แก๊ง แม่งเลย โคตรแย่เลยฮะทำไมทำกันแบบนี้ carry เราเล่นไม่เป็นอย่างนั้นเหรอโอเคแล้วเรามาเจอกับ มาสเตอร์ยีตรงนี้ เรา trade กับยีไม่ได้อยู่แล้วต้นเกม แต่ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆแบบเนี้ยอันนี้ได้อยู่เพราะโยนี้เรามาละ สวยครับ เนี่ยโยนี้เดินมารับอยู่นะฮะ ผมอยากช่วยข้างบนว่ะแต่ผมยังไม่ห้าเลยโดนลากกระชากลากถูนั่นไงว่าละ ให้ตายสิ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
นี่ไงแตกซะ โอเคแล้วเดี๋ยวนี้เราก็เก็บ G ได้ด้วย โอเคมีโยเนะที่พอเล่นได้ถ้าการเล่นออกเบลฮอลเบเกอร์ก็ถือว่าเป็นความคิดที่โอเคอยู่เหมือนกัน เฮ้ยนิดเดียว ให้ตายสิรอดซะงั้นอ่ะ โอ้แล้วผมแตกอะไรอย่างเงี้ย โอเค เอสเรียววิ่งหนีไปแล้วไอ้แข้งไม่มาช่วยเหรอตีคีฟซะงั้น
ไอ้สัส
ผมว่าผมไหวกับยีนะตอนเนี้ย โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปเปล่าไอ้หนุ่ม โอเค ผมจะไปปล่อย ริฟเลนกลางเพื่อ first turret นะครับ ไปแตกไป โอเคฝั่งตรงข้ามได้ โอเคผมถอยก่อน อุ้ยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้คือ ดาเวนกับไพ combo กันได้สวยมาก combo กันแบบว่าจนบิดแทงรอด ถอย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 เฮ้ย อันนี้ได้ครับ แหมหวาดเสียวเวอร์ โอเค แล้วซิกดันสูงแบบนี้ สวัสดีจ้า ยังไม่ได้กลับบ้านเลย นวดอีกแล้วทีม ต้องออกโยมูมาเล่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหแล้ว โอ้โหเราไม่ตายด้วยดาเวนมันหนังเหนียวจังวะ แล้วผมโดน shutdown อ่ะ เดินเออกอด shutdown เออกอด 5-1สวยนะครับสวยนะครับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวนี้เขาตามเราดีอยู่ครับ ถือว่าเราหวังพึ่งถูกคนนะฮะ อ้าว เฮ้ยช็อตนี้ได้อยู่นะเนี่ยช็อตนี้เอฟเดียวได้เนี่ย กำลังไปพวก ชิปไก่ละ โหเรามังกรน้ำแข็งด้วยไง ผมอยากได้ว่ะเพื่อนๆ โหมีโล่เด้งอีก ต้องรีบกลับมาแล้วโอ้ หวาดเสียว
Enemy.
โอ้ไม่นะโยเนะโยเนะไปตายได้ไงเพื่อนเราหวังพึ่งนายอยู่นะ
Enemy slain. Double kill. Enemy slain. Enemy slain. You have slain an enemy.
มา
Double kill. You have slain an enemy.
โหจังหวะมันได้ขนาดนี้
Down. Ace.
มังกรน้ำแข็งผมชอบเลยครับ
Has slain the dragon.
เพื่อนดันไปเดี๋ยวเราดันล่างเอง
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
โอเคเราถอยนะครับเดี๋ยวเราไปตรงกลางดีกว่าตอนนี้เหมือนเขาจะนัวอีกแล้ว
Enemy slain.
โอเครอด งั้นเราเปลี่ยนเป้าครับ แหมรู้ดีนักนะ ถอยครับ เอาจริงๆบิดแข้งกับเอสเรียเขาเล่นกันดีอยู่นะแต่ว่าเขาแค่ติดว่าทะเลาะกันช่วงต้นเกมเฉยๆ
Ally slain.
โอเคช็อตนี้ไม่สวยครับ ต้องทิ้งไม่งั้นโดนไพ่สับ โอ้โหดาเวน
Ally slain.
ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเลยวะเพื่อน ทีม มีโอกาสสูงมากที่เขาจะเข้าบาลอนนะอ๋อโอเคให้ดาเวนลงล่างงี้ เฮ้ยขึ้นบนงี้หายห่วงครับ อ้าวคนหลง พบคนหลงพบคนหลง เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอันติเนาะเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะต้องเล่นเชิงซะหน่อย จริงๆผมอยากเปิดบาลอนนะแต่ว่าคีปล่างยังไม่ได้ดันเลย แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจทีมเท่าไหร่ด้วย
On my way.
ดาเวนมี Bloodthirster ตอนนี้เราต้องออกตัดเลือดนะครับ โอเคไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ละฮะ โอ้ให้ตายสิ
Killing spree. Rampage.
โดนสับไหมเนี่ย
You have been slain.
โอเคไม่รอด
Shut down.
เราต้องเอาตัดเลือดนะครับ ไม่งั้นไม่ไหว อันนี้ฝืนเกินครับ เพื่อนต้องถอยแล้วนะ
Enemy slain.
โอเค เก็บ ดาเวนได้ แต่ว่าก็โดนซิกปิดอยู่ดี
Ally slain. Ally slain.
จริงๆ ทีมเราควรถอยเนาะ เพราะว่าผมก็พลาดไปแล้ว
Kill. Enemy killing spree. Ace.
ดีนะยอมังกรไม่เกิดแล้วดีก็ตายเหมือนกัน ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะเปิดบอลลอนได้ เฮ้ย ถ้าเรา ตัดตัวตอดเลนฝั่งตรงข้ามไม่ได้ก็จะสวยมากนะ ซิกจ๋า
Bottom turret is under attack. You have slain an enemy.
โอเค
Middle turret is under attack.
เขาดัน สูงเกินครับช็อตนี้ ยีอยู่ทางด้านบนด้วย เป็นเรื่องงานยามดีที่เราจะเปิดมังกร
On my way. Bottom turret is under attack.
โอ้โห ไม่ไหวครับ
Rampage.
อันนี้เราจะเสียมังกรหรือเปล่า อาจจะยังได้อยู่นะ ถ้าเราสามารถเก็บยีตรงนี้ได้ ยีเขากำลังฟาร์มซ่อมอยู่ เฮ้ย ชิบหายละ โอ้ แตก
Middle turret is under attack.
อู้ เส้นยาแดงผ่าแปด
Enemy turret
เกือบแล้วไหมล่ะ
The enemy team has slain.
ดาเวนโซโล่มังกรคนเดียว แล้วตอนนี้ดาเวนเราก็เกิดแบบสุดๆ เฮ้ย ดาเวนเขาสิ ไม่ใช่ดาเวนเรา แล้วก็เจริญพรญาติโยม
Ally slain.
ให้ตายสิทีม
You have slain an enemy.
คือมันตีแรงเกิน
Double kill. You are on a killing spree.
โหโล เอาจริงๆอะผมอยากได้ โอ้โห ไม่นะ
Ally slain.
ฝืนเกินก็แบบนี้แหละครับ กลับบ้านครับเตรียมตัว ไอ้หมาน อ้าว <gasps> ชิบหายโดนอีกไหนอีก จะดีเหรอฮะช็อตนี้ ไม่ดีนะครับ เฮ้ย กลัวไพ่เก็บหมดอะ โอ้โหเอสเดียว auto skill สวยครับสองคนนี้เขาเล่นด้วยกันได้สักทีเว้ย เอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
Killing spree.
ของแท้ว่ะ
Your team has slain
โอ้ไม่นะ support ฉัน
Ally slain.
สงสารจัง
Destroyed.
เดี๋ยวนี้เรากำลังไปช่วยเพื่อน
Slain an enemy.
เดินหลุดมาแบบนี้ อันแน่ เอาจริงผมอยากเปิดบาลอนมากเลยว่ะมันมีจังหวะเปิดบาลอนหลายหลายรอบแล้วแต่แบบ ทีมผมไม่โดนละ
Killing spree.
เฮ้ยช่วยเพื่อนดีเกินอันตีนายอ่ะ
Slain an enemy. You are on a killing spree.
โอเคดันบ้านก็ได้ครับ แฟดเลยเหรอ เกินไปเปล่า
Rampage. Double kill.
ถอยครับ
Unstoppable.
เดี๋ยวอันตีเล่นอีกทีนึง
Enemy turret destroyed.
จบได้หรือเปล่าจบไม่ได้นะครับ อันนี้จบได้หรือเปล่า
Enemy slain.
โอ้โห อันตีมาวงแตกเลยฮะ เฮ้ยผมต้องกลับไปกันคีบล่างแล้วเนี่ย
Dominate. Inhibitor turret is under attack.
แตกไหมนะกาเลนบ้านล่างเพื่อน โอ้ what the fuck ทีม
Turret lost.
โอเคเราปลดกันบ้านแล้วหนึ่งทีมดันไป
Executed.
โอเคครับผม แม่ลำบากยากเย็นเหลือเกิน
Victory!
โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ Kha'Zix Build Triforce นะครับผมก็ถ้าเกิด ทีมเราไม่ทะเลาะกันต้นเกมเกมอาจจะขาดกว่านี้เนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เดินพลาดเยอะด้วยเนาะก็เลยทำให้ว่าฝั่งของเราแบบยื้อกันไปยื้อกันมาจนมีโอกาสชนะได้นะครับผม ก็บิวเนี้ยจะไว้เล่นสำหรับว่าเอามาเล่นคู่กับ passive ของ Kha'Zix เนาะที่เน้นในการโจมตีปกติที่มันจะตี slow ซึ่ง passive ของ Dark Blade อ่ะมันจะทำให้การโจมตีปกติครั้งถัดไปอ่ะตีแรงขึ้นแล้วก็ slow แล้วก็ Triforce อ่ะก็จะทำให้เมื่อเวลาเราใช้ skill อ่ะแล้วทำให้การโจมตีปกติครั้งถัดไปบวก damage โบนัส damage แรงขึ้นไปอีก แล้วก็ความสามารถของ Kha'Zix ก็คือตีแล้วสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมแล้วก็ slow ศัตรูซึ่งแค่2 item อ่ะ Dark Blade กับ Triforce 2ชิ้นเนี้ยเอามาคู่กับ passive ของ Kha'Zix ก็เลยทำให้ Kha'Zix มันดูตีปกติแรงๆเนาะแล้วก็มาคู่กับ skill ปาด ก็เลยทำให้ Kha'Zix ดูมี damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง ถ้าเกิดเกมแบบว่า นำขาดๆกว่านี้นะถ้าดาเวนไม่เกิดขนาดนี้คุณอาจจะเห็นผม one shot ดาเวนได้แบบง่ายๆเลยสำหรับ build นี้เนาะแล้วก็ พอปล่อยกลางเกมไปก็เป็น build ที่มีเลือดนิดนึงนะฮะผมแล้วก็มีการเล่น skill ที่ค่อนข้างไวทำให้ใช้ skill ได้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้ว ultimate ก็มาเร็วด้วยนะสำหรับ build นี้นะครับผม โอเคสำหรับคอนเทนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ